เมืองบัวลำดับที่สี่ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่
ตำบล สักขุดครับ
บรรยากาศนะครับการคัดเลือกทหาร ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ที่ห้าครับ ตำบลไทยขลาครับ ไทยขลาลำดับที่สองครับ ตำบลศรีนรงค์นะครับ ศรีนรงค์ลำดับที่สามครับ สุดท้ายยะวึก ลำดับที่ลำดับที่หนึ่งครับ
ก็มีด้วยกันห้าตำบลนะครับผม
หน้าหอประชุมเลยครับ ตำบลยะวึกและตำบลไทยขลาครับต้องมารอที่หน้าหอประชุมครับ
เป็นไงหนุ่มเหิน วันนี้จะเอาใบแดงหรือใบดำ
ใบดำไม่มีใบแดงใบแดงหมดแล้ว
บ่
เอาใบอะไรนะ
ใบดำใบดำ
เอาใบดำเหรอ
ใช่
ไหน
เอาใบดำให้คนอื่น
มาให้กำลังใจไหมวันนี้
โอ้เนี่ยตำบลสุดท้ายนี่ลุ้นหนักเลย เสียแทนไหนเห็นเสียแทนยัง
ยังเลย นี่หนุ่มเหินครับ สังกัดทีมงานพายชุมพลครับวันนี้ ต้องมารับใช้ชาติแล้ว มาเจอผู้ใหญ่ป๊อตผู้ใหญ่ป๊อตสวัสดีครับ พาใครมา
โอ้วันนี้พาลูกบ้านมาตรวจคัดเลือกทหาร
มากี่คนบ้านแสนสุข
มามามาสิบสิบคน
สิบคน
ผ่อนผันสาม
ผ่อนผันไปสามเหลือเจ็ด
ติดตำรวจสอง
เหลือ
เหลือห้า
เหลือห้า
ลุ้นห้าวันนี้ ติดสองใน
อยากให้ลูกบ้านติดทหารไหม
สองคนอยากให้ติด
ให้อยากให้แค่สองคน
ครับ
โอ้เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ
โอเคโอเค
วันนี้กองเชียร์เยอะครับ ผู้ซอยมาเนี่ย
ซอยไหน ซอยไหนพี่จำ มันจำยังของก็ได้ดอก
สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้บ้านแสนสุข น่าจะเรียบ ผู้ใหญ่ป๊อตว่ามีเหลือแค่ห้าใช่ไหมที่จะ
ห้าเหลือห้าตำรวจสองคนขันสอง จับห้า
อยากให้ลูกบ้านเป็นทหารไหม
เอาที่ใจลูกบ้านต้องการเอาที่ใจเขาต้องการแล้วกัน
อ๋อ
เอาที่ใจเขาต้องการก็ขอให้สมพร โอ้สองคน
ผู้ใหญ่ป๊อตผู้ใหญ่ป๊อตให้สัมภาษณ์ผมบอกว่าบ้านแสนสุขอยากจะให้ไปสักสองคน แต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมไม่รู้เป็นยังไง เจอห้าตายเลย ให้สมพร ของเขาก็แล้วกัน
เออ
พี่เนนบอกว่าให้สอง บัตรเราต้องติดสอง
มีหลวงพ่อมาด้วยไหมวันนี้
มีมามีมาด้วยใจมาด้วยใจ มาด้วยใจ
วัดดวงเลย
วัดดวงวัดดวง
เดี๋ยวรอลุ้นกันครับอยู่ ช่วงแรกก็อยู่ในช่วงเรียกตัวอยู่ครับ
แรกห้าศูนย์วีรยุทธ์ ห้าสี่ยุทธห้ายุทธวิชัย ห้าห้าวรินทร์ วุฒิ ดูเลขที่แขนนะครับ ธีรดล แปดหกวรณัฐ แปดเจ็ดสิงหาลงมารอ
บรรยากาศช่วงแรกครับกำลังเรียก ว่าที่พลทหารใหม่ทั้งหมดนะครับ เข้ามาบริเวณหอประชุมอำเภอชุมพลบุรีครับ
สองหนึ่งห้ากิตติวุฒิ สองหนึ่ง สองสองหนึ่งไพศาล สองสองสอง พิรพล สองสองสามสมหมาย
ก็เดี๋ยวรอให้
สองสองสี่ธีรวุฒิ
ว่าที่พลทหารนะครับ
สองสองห้า อัศราวุธ
เข้ามาข้างในหอประชุมกันหมด
สองสองหกกิตตินัน
ครบทุกตำบลนะครับ
สองสองเจ็ดสุภกิจ
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอน
สองสองแปดทรง
ที่ จับใบดำใบแดงเลยแล้วกันครับผม
สองสอง สองสามศูนย์ชยานนท์
คลิปนี้ยุติเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สองสามเจ็ดสาย